สวัสดีครับพบกับเตเต้ ลำเพลิน Official ครับพี่น้อง ตอนนี้น่าจะเป็นเวลาประมาณเที่ยงกว่าๆจะบ่ายโมง บรรยากาศการออดิชั่น สาวน้อยลำเพลินโชว์
น้องโอมคือน้องอาร์มเป็นสองคน
มากับผู้ใดอืม
น้องก็มาเรียนน้องอาร์มนี่เป็นเลยชื่อได้ใช่มาเป็นครูวันนี้เหมือนน้องอาร์มได้บ่หัวไผโอมให้อาร์ม
เมืองท่านี้มื้อนี้ก็สิเป็น
เดินทางมา
สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ
แมนบ่ไกลดอกเนาะ
อ๋อสวัสดี
ไปกินข้าวกินน้ำมาไปนี่
อืม
ไปกินให้แล้วเด้อนี่ไปชุมพร
เฮ้ย
โอ้
คือบอกบอกว่าพี่
ไปเล่นป่าจังหวัดสวัสดีค่ะ
เรียกว่าลองอะไรใหม่ๆใช่ไหมเออ
อันนี้แมันหมอลำคือแมันแดนเซอร์แมันอันครู
อันนี้เป็นแดนเซอร์
นี่เป็นแดนเซอร์เตะนี่แดนเซอร์นี่เด็ไปน้ำมูบ่เนี่ย
อยู่วงหนึ่ง
เนี่ย
เขียนชื่อแล้วก็ไปเอา
แดนเซอร์ตีนี่ สวัสดีค่ะ แดนเซอร์
ข้างข้างในเราถ่ายได้ไหม
บ่กล้าเขาไปไทยบ่เห็นคนหัวไทยนะเห็นแต่สองลำอยู่
อ๋อ
แอดมินไปหนึ่งไทยกันเอง
ข้างใน ข้างในเพื่อนยังไม่ให้ถ่ายนะครับ เพราะว่า น่าจะคุยรายละเอียดกันอยู่ <coughs> ฟังทางนี้
เอาเงินเนี้ย
โอ้
เสียงวงเสียงวงหลาย
ยผู้ใดสิได้ขอผู้ใดน้อ
เอาเงินเนี้ย
ผู้ใดสิได้ขอผู้ใดกันแน
อ๋อ
่ เพิ่นให้ออดิชั่นใหม่ติแม่นบ่
ครับออดิชั่นใหม่
ออดิชั่นใหม่เนาะ
เพราะว่ามีน้องๆมาใหม่
อืม
มีศิลปินมาใหม่เยอะมากเป็นบ่อยเสียงไม้ได้เป็นพี่น้องเบิ่งเอา
คือสีชมพูหวานแหววดีแท้
นี่จะเป็นเสียงไม้นะพี่น้อง
อันนี้เป็นเสื้อใหม่
ชมพู ร่มข้างหลังให้เป็นแบบนี้ครับ
อืม
ลำเพลินโชว์
สีชมพูหวานแหวว
ลำเพลินโชว์นะครับ
ใส่เลยใส่เลย
แต่ได้เปลี่ยนกันเปลี่ยนกันพี่น้อง
อิหยังสิเกิดขึ้นก็ตามแต่ ขอกินขนมบักนัดก่อน ห้องเก็บน้ำกิน ห้องเก็บน้ำกินบ่แม่นห้องน้ำ
ผู้ชายกันไล่ตาเลยพี่น้อง
ตอนนี้กำลังมีการแจกเสื้ออยู่นะครับ แจกเสื้อสาวน้อยลำเพลินโชว์ เสื้อสีชมพูเนาะหวานแหววแรง ตอนนี้มาบ่ทันได้หลายปานใดพี่น้อง จักหน่อยประมาณบ่ายโมงบ่ายสองก็สิเริ่มคึกคักกว่านี้ ฝั่งทางนั้นเป็นงัวพี่น้อง งัวแจก งัวแจกมื้ออั่นปิดวงเพิ่นบ่ทันมาเอา ก็เลยเพิ่นได้ได้เลี้ยงไว้ท่า ได้เลี้ยงไว้ท่าผู้โชคดีนะครับ มาฮอดจักโมง มาฮอดจักโมง สิบเอ็ดโมง อือ เพิ่นให้ถ่ายได้อยู่พี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทางใน บรรยากาศข้างใน
ญาติพี่น้องมาส่งมาส่งน้องของโรงเรียน
คึกคักครึกครื้น ตอนนี้ครูปอกับพี่ก้ากำลังแจกเสื้อ
เหมือนกัน
บรรยากาศพี่น้องบรรยากาศ บรรยากาศข้างในกำลังแจกเสื้อ แล้วก็รอน้อง กินข้าวเสร็จทำภารกิจเสร็จเป็นสิปฐมนิเทศต้นก่อน
ไม่เป็นไร อันนี้เราแยกโซนเห็นไหมครับว่า เนี่ยครับว้าวอันนี้ครับศิลปินอีกท่านหนึ่งครับ เนี่ยน้องต้นหลิวน้องฮักแพงแล้วก็น้อง จอนแล้วก็สวัสดีครับน้องฟิล์ม
หลาย ๆ คนกลับมาแล้ว บางคนก็เดินทางมายังไม่ถึง
ไม่ใช่พี่ค่ะ
เอาแม่พญามาแล้วพี่น้อง แม่พญาป๋อมแป๋ม ปีนี้เป็นแม่พญา ปีหน้าได้ไปเฮ็ดขน ปีต่อไปขึ้นเหล็กนั่งร้าน ไปไปนั่งทางในมันจั่งเย็น จั่งมีแอร์ อยู่นี่มันร้อน
เนี่ย
บรรยากาศครึกครื้นพี่น้อง
มาศิลปินหลายๆคนกันมาก อะไรนะสวัสดีครับสวัสดีครับ
เย็นมากเสี่ยวตัวละ
น้อง
ไม่เย็นแต่มาทีละสามสี่คน
นี่ครับ นี่เป็นเด็กหลัง แล้ว ที่ก็ได้ ดี เริ่ม
ที่เราเริ่มมาอยู่
ใครอยู่ฝั่งนี้นะคร
บรัรยากาศ
บ
เข้าไปมันมันมีหยังได้ยินปอแล้วแฮ่งใจดี ใจดีเกินมีปอใสบ่มีแล้ว บอกเพิ่นเข้าไปนั่นเพิ่นเก่งพะนะเพิ่นย้าน ย้านหยังครูปอแฮ่งใจดี
ใส่ ใส่
พู้น ย่างไปทางพู้น บรรยากาศพี่น้อง แดดออกบัด แดดแล้ว
ตามมาเพื่อตามหาความฝันของตัวเองนะครับผู้ใดสิ อ่าเด่นดังแค่ไหนก็ ว้าว
บรรยากาศนะครับ โอเคครับพี่น้องคลิปนี้ฝากส่ำนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้า